ผู้ร่วมขบวนการเหรอคะ
ใช่ครับนู่นไงครับนายทองอิน เหยื่อส่วนมากอ่ะมักโดนหมอดูทักว่าดวงไม่ดี
อ่ะหนู หนูเนี่ยกำลังจะมีเคราะห์นะ
ฮะ หนูเหรอ หนูไม่เสียเวลากับพี่หรอก
เสื้อเองสวยดีนะ
โอ้ ขอโทษครับขอโทษครับ
เฮ้ยเปียกหมดเลยอ่ะ นี่มันเสื้อใหม่ฉันนะ
ต้องขอโทษนะครับเอ่อผมคงไม่มีปัญญาที่จะชดใช้แล้วครับ ขอโทษจริงๆครับ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่
ขอโทษนะครับ
เปียกหมดเลย
หนู ดวงเองเนี่ยกำลังจะมีเคราะห์นะ
โอ๊ยเอาอีกแล้ว หนูไม่เชื่อหรอกนะ หรือว่ามันจะเป็นจริง เออ แม่หมอ แล้วฉันต้องทำยังไงบ้างล่ะ
เองเชื่อข้าจนได้นะ ค่าหมอหนึ่งพัน
หนึ่งพันเลยเหรอ แพงจังอะ
ศาสตร์เนี่ย ไม่มีคำว่าถูกว่าแพง อยู่ที่ดวงของเองเนี่ยจะหนักขนาดไหน
เออ แล้วทำยังไงต่ออ่ะ
เดี๋ยวข้าจะร่ายมนต์ให้เจ้าเอง พนมมือซะ
พนมมือด้วยเหรอ
อืม
อ๋ออ๋อพนมมือ
เสร็จละ เองกลับไปได้ แล้วหลังจากวันนี้นะ ชีวิตเองเนี่ยจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เงินทองจะก่ายกอง ตามดังหวัง
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อ๋อ งั้นฉันลา เงินทองจะก่ายกองมาตามหวัง หรือว่า โชคดีเลยขนาดนี้วะ นี่แม่หมอคะแม่หมอ คือมีเสริมดวงเหมือนเมื่อวานที่ฉันทำไปไหมอะคือตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันดวงดีขึ้นมากๆเลยอะ มีไหมมีไหม
มีสิ แต่ค่าครูเนี่ยมันก็แพงขึ้นนะ
ได้เท่าไหร่ล่ะ
หมื่นหนึ่ง
โอ้โหหมื่นนึงเลยเหรอ แต่ว่าทองที่เก็บได้มา น่าจะขายได้หลายหมื่นอยู่ งั้นก็ได้จ้ะ แต่ว่าเงินสดฉันมีไม่พอนะ
แกนตรงนี้ได้เลย
โอ้โห แม่หมอนี่ไฮเทคซะด้วย เรียบร้อยแล้วนะ
จะกระดือยกกุยกกุยติกเวนเป็นแบนปืนปืนโอมติงติกกระดักติ๊กติ๊กติ๊ก เออ ข้าได้ร่ายมนต์ให้เจ้าเรียบร้อยแล้ว ถ้าพรุ่งนี้ดวงเองยังไม่ดีขึ้น สามารถมาเอาเงินคืนจากข้าได้เลย ที่นี่ที่เดิม
ได้จ้ะ งั้น เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ จะรวยแล้วเว้ย ขอตัวนะจ๊ะ
อ้าวสวัสดีครับ วันนี้จะเอาอะไรมาจำนำครับผม
อ๋อ ทองเส้นนี้อะค่ะ
อ้าวขอดูหน่อยนะครับ อืม ทองเส้นนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย
ทองเส้นนี้มันทำไมเหรอคะ
น้องเพิ่งเคยมาแถวนี้ใช่ไหม อ่า
ค่ะ
และทองเนี่ย ก็คงเก็บได้สินะ เออไม่ต้องโกหกพี่หรอก คนแถวเนี้ยเขาโดนกันประจำว่าแต่น้องโดนหมอดูไปเท่าไหร่ล่ะ
พี่รู้เรื่องหมอดูด้วยเหรอ เอ่อ โดนไปหมื่นหนึ่ง
โอ้โห เยอะน่าดูเนี่ย พี่จะบอกอะไรให้ฟังนะ หมอดูที่น้องเจอเนี่ยเป็นพวกมิจฉาชีพ ตอนเนี้ยกำลังระบาดหนักในแถวนี้เลย ตำรวจกำลังไล่จับกันอยู่ เออ พี่จะบอกอะไรให้ฟัง อาทิตย์ที่แล้วอ่ะมีน้องที่โดนแบบน้องเนี่ยแหละ แต่น้องคนนั้นเขาโดนแค่ พันเดียวอ่ะ
ว่าไงนะคะ
อืม เอ่อทองเนี่ยพี่ไม่เอาหรอกน้องเอาคืนไปเถอะ
เอ่อเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ครับ
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีตามจับหมอดูลวงโลกกับผู้ร่วมขบวนการอยู่ครับ แล้วก็มาเจอพอดีอะครับ
ผู้ร่วมขบวนการเหรอคะ
ใช่ครับนู่นไงครับนายทองอิน เหยื่อส่วนมากอะมักโดนหมอดูทักว่าดวงไม่ดี แล้วคอยทำให้คนที่เคราะห์ไม่ดีเป็นจริงครับ นั่นไงครับ คนที่ทำให้เคราะห์เป็นจริงนายทองอิน
เนอะ ดวงเองเนี่ยกำลังจะมีเคราะห์นะ
โอ๊ยเอาอีกแล้ว หนูไม่เชื่อหรอกนะ ถึงว่า น้อยหมอดู แล้วเงินของผู้เสียหายล่ะคะจะเอาคืนยังไง
อ๋อเงินของผู้เสียหายเหรอครับ เห็นว่าหมอดูเขาใช้ไปหมดแล้วครับ คนที่หลงเชื่อเนี่ยโง่จริงๆนะครับ คุณเชื่อไหม เชื่อได้ยังไง งมงายจริงๆ หรือว่าคุณเป็นผู้เสียหายครับ
โอ๊ย บ้านะคุณตำรวจใครจะไปโง่เชื่อหมอดูอะไรแบบนั้น ไม่ใช่หรอกค่ะ
งั้นก็ดีแล้วครับ
ค่ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ นี่แน่ไอ้ม่อนโดนค่าโง่ไปตั้งหมื่นหนึ่ง โอ้ย